ได้
โอ้ยยิงใกล้ๆแบบคมๆคือเป็นคนที่ หาจังหวะได้ดีมาก
ที่จะออกไปยิงได้เพราะสมิงแกก็ค้ำเป้าไว้ตรงนั้นครับ
ใช่ครับ
วางเป้ารอหัวดิวเอาไว้แล้วและดิวยิงสมิงได้อ้าวมีจุดพลิก
อ้าวได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
มีจุดพลิกนะตรงนี้มีประเด็นและด้านหน้าต้องเล่นเองและดิวยิงจี้ดิวยิงกดและไปอีกเม็ดโดนอยู่ยิงอีกหนึ่งยังไม่น็อกข้างหน้าสต็อปเก็บ
โอ้ยนิกมาอย่าบอก
ผมรับจบและยิงหมดวัฒนาเอาให้หมดและเรียบร้อย
โอ้โหนิกมา3คนเจอ4ทั้งระเบิดทุกๆอย่างที่เจอ option มาตรงนี้พวกเขากันไหวฮะแล้วมาได้ตรงนี้ฮะปลดแอกให้กับตัวเองฮะคว้า Booyah มาในแผนที่สุดท้ายฮะเน็กเทอร่าครับ นะ
หนักเอาจริง
เราไฟนี้ต่อเนื่องเลยซีน่า
ฝั่งนี้ก็เอาจริงทางนิกมาโซนมาแล้วหัวแตกครับโดยดิวเป็นคนยิงให้เรโวลูชั่นเล่นยากเข้าแล้วครับเจอรับหนักเข้ามาแล้วดิวเห็นนะดิวเห็นมีกระป๋อมเล่นค้ำหน้าไว้ให้1 2 3แล้วลากจังหวะมาออกข้างไปมีระเบิดเข้ามาด้วยสต็อปเองเล่นหลังให้รับจบทันไหวไหมด้านหน้าก็มีหลังก็มาครับแต่ว่าเทราเองรับไม่ไหว2คนจากนิกมาเหลือสแน็คคนเดียวครับอยู่แนวหลังเข้ามาแล้วดิวดีดเครื่องยิงเข้ามาเล่นด้านหลังก่อนกะจะส่องกะจะยิงแต่นี่ครับเข้ามาไม่ต้องให้เพื่อนเล่นเยอะครับ
โอ้โห คมกว่าเดิมฮะ คอสคิวฮะไปเจออะไรมามาร์คใส่ตัวของลาลิก้าไว้ก่อนแล้วโดดใส่ไปดิ
เฮ้ย
ฟิลบอกมาเลยตรงนี้ผมปั๊มเกาะรอ ปล่อยโดนมาหาตำแหน่ง โอ้แล้วก็รอดยากมากจริงๆนะคอสคิวฮะคนเดียวคนสุดท้ายฮะที่ไม่รอดฮะ5 elim ของ NGX
แล้วเขาโดดต่อเขาโดดไปหา CGGG ครับแล้วเหลือ3คนมีคนรอตรงนี้แล้ววิ่งอยู่พอดีลุกโดนเคาะเคาะเคาะกลางไอ้วอลไปก่อน
แล้ว โอ้โหโดดมารู้ได้ยังไงแล้วปืนระเบิดยัดไปตรงนี้ลงด้านหลังมีเพื่อนตามมาเติมอีกคนนึง
เอา
งัด CGGG ได้ในมุมนี้สวยจัดแล้วแต้ม123แต้มมีสั่นคลอนแล้วครับ
ครับผมได้ไป2ด้วยนะตอนนี้เหลืออยู่3 2คนสุดท้ายแล้ววันมอโดนน็อกเข้าไปอีกแล้วซ้ำเกมครับ
เอ้า
CGGG วิกฤตเลยครับ
โอ้โหขีดไป3แล้วตัวตรงนี้เรียบร้อย
โอ้โห
คนละนัดกดไป9ฮะนิกมาคาแท็กซี่
ทันและจบอันดับ3ครับสำหรับ Magic Esport เหลือกัน2ทีมสุดท้ายเจ้าอาร์มและ Nigma Galaxy ครับแล้วเขารู้ตำแหน่งกันด้วยแต่ว่า
คม
high ground จากเจ้าอาร์มน่าจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยฮะ
ได้เปรียบใช่ไหมฮะวิ่งสวนมาตรงนี้การระเบิด 100% จากทีม backup จากด้านหลังแล้วขึ้นดันมาคนเดียวจากฟิลกอตไอวอลดอกที่2อู้แล้วมีน็อกดาวน์จากด้านหลังฮะส่งไซเบอร์ทำ damage มาแฟนฟิตทิ้งซ้ายและขวาและน่าจะรอดยากฮะเหนียวแบบนี้รอเวลาเท่านั้นเองฮะนิกมากาแล็กซี่เหมือนจะจบมาแต่ก็สุดท้ายก็มาจบด้วย Booyah อยู่ดี
โอ้เรียกได้ว่า clean ถึงแม้ว่า map เมื่อกี้จะไม่ได้ Booyah ได้ไป25 elim นะตรงนี้มา
เกมนี้15ป่ะ
10 กว่า